ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆ ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
จอจอกลัวไหมกลัวอะไรกลัวอะไรจี้มันจอจอกลัวไหมคืออะไรหมายถึงจี้กลัวใครไหมไม่รู้ถามมาเลยกลัวใครไม่รู้แต่ทุกวันนี้แบบพี่ตาหวานเป็นลูกมาแล้ว แบบโอ๊ยลูก เป็นมัมมี่นอนตา แบบโอ๊ย พี่ตาหวานก็ตัวแค่นี้ ไอจี้แต่ว่าพอไปดูพอไปมองพี่ตาหวานแบบว่าในมูดในโพลูกอ่ะเฮ้ยเขาก็แบบ เป็นลูกจริงๆนะแบบเป็นแบบ ตัวแค่นี้ ตอนที่เขาร้องเพลงอะทุกคนแบบอ้า พี่หวาน กี้ก็ไม่หยุดอะแบบเพลงอย่างเศร้าเลยเพลงเศร้าทุกห้องในห้องเงียบ member อ้าพี่หวานพี่หวานอย่างเงี้ย แบบ โอเค ขัด mood มา แต่ก็โอเคเราก็แบบเราก็เปิดไฟฉายโทรศัพท์ อยู่ข้างบนเนี่ยหัวเคลือบทองหัวเคลือบทอง ใช่แบบพอแบบคนใกล้ตัวมันมองแบบเขาโพนั้นอะเราก็เลยมองกับเขาด้วยอะไรเงี้ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application